ระหว่างรอหมูหยองเย็น กินข้าวค่ะ พูดถึงดราม่า มาม่าดราม่าคนประเทศนี้ไม่จบ เอาจริงๆป่ะ มาม่าเคยเจอกับตัวมาละ คือเรื่องเหยียดเชื้อชาติเนี่ย คือแบบ 100% เจอเต็มๆเลยค่ะแบบ คือแบบ เฮ้ย กูทำอะไรผิดวะ กูมาอยู่ที่นี่คือแบบกูทำงานเสียภาษีให้กับประชาชนนะ ไม่ได้มาใช้ภาษีของคุณฟรีๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนมาม่ามาอยู่ที่ประเทศนี้ใหม่ๆ คือทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่นี่ <coughs> ต้องไปเรียนปะ ต้องไปเรียนภาษาแล้วก็เรียนวัฒนธรรมเพื่อที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่นี่อะค่ะ ก็ไปเรียนปกติทุกคนมันก็จะมีเป็นเลเวลนะคะเลเวล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรก็ว่าไปเลเวลในการเรียน คือรัฐบาลนี่เขาบังคับอะค่ะทุกคนเนี่ยต้องมาเรียนภาษาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเลเวล2ขึ้นไป ถึงจะสามารถ หางานหรือว่าทำงานอะไรเงี้ยได้ หรือว่าจะไปเรียนต่อสร้างอาชีพอื่นๆได้นะคะมาม่าก็เรียนต่อเพราะตอนนั้นมาม่ายังไม่มีงานทำถูกปะ มาม่าคือแบบ คือภาษายังไม่ได้ไปหางานที่ไหนเขาก็ไม่รับอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องมาม่าก็เลยเรียนไปเรื่อยๆเรียนจนขึ้นเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5ละ จะขึ้นเลเวล6เป็นเลเวลสุดท้าย มันก็มีกระแส ประเด็นมาคือแบบคุณครูที่สอนห้องเรียนของมาม่า คือแบบมาม่าคิดว่าเขาคงไม่ชอบคนเอเชีย คือคงไม่ชอบคนต่างชาติอะที่มาอาศัยอยู่ในประเทศเขาอะนะคะ ประเด็นก็คือวันนั้นอะ <coughs> มันมีสอบ final ละสอบ final ก็จะมีสอบเขียนสอบปฏิบัติถูกปะสอบพูด แบบนี้มาม่าก็สอบข้อเขียนระหว่างที่สอบข้อเขียนน่ะ วันนั้นน่ะสอบข้อเขียนมาม่านั่งเขียนอยู่เขาก็มี เนื้อเรื่องมามีรูปภาพมาให้คุณเขียนบรรยายเป็นภาษาดัชแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาม่าก็นั่งเขียนของมาม่าอยู่แล้วบังเอิญตอนนั้นน่ะไอ้คนที่นั่งสอบข้างๆของมาม่าน่ะ เขาเป็นคนประเทศอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่คนเอเชียแน่นอน เขาเอาโพยมา ลอกโพยอะค่ะเหมือนโกงข้อสอบ แล้วครูคนนั้นน่ะเขาก็มาเห็น เขาก็เขียนอะไรก็ไม่รู้หม่าม่าก็เห็นนะเนาะหม่าม่าก็เห็นเพราะหม่าม่าสอบอยู่หม่าม่าก็เห็นเพราะมันนั่งอยู่ข้างถูกปะมันใกล้ถูกปะก็เห็นอ่ะโอเคก็จับได้แล้วว่าโกงข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยเอาโพยไปลอก พอวันถัดมาผลสอบออกมาปรากฏว่าแม่นางคนที่นั่งอยู่ข้างหม่าม่าที่โดนจับได้นะคะว่าโกงข้อสอบเนี่ย คือคะแนนข้อสอบของเขาอะ สูงไม่ใช่ว่าสูงสิสูง สูงกว่าหม่าม้าแล้วเขาก็ได้ไปสอบ พูดต่อคือสอบพูดสอบภาษาดัตช์มันก็จะมีสอบเขียนสอบพูดสอบอ่านใช่ไหมหม่าม้าสอบอ่านผ่านแล้วก็มาสอบเขียนสอบเขียนผ่านเสร็จแล้วก็ต้องไปสอบพูด ปรากฏว่า นางคนเนี้ยแม่นางคนเนี้ย <coughs> ขอโทษทีค่ะแม่นางคนเนี้ยคนที่นั่งอยู่ข้างๆหม่าม้าเนี่ย คือสอบอ่านอะโอเคนางก็ได้สอบเขียนคือนางไม่ได้เลยถูกปะ นางกาคุณครูแบบครูคุมข้อสอบคือเขากากบาทแล้วถูกปะว่าเฮ้ยยูโกงข้อสอบนะคือทั้งหมดอะ เขียนเป็นหนังสือแดงๆโกงข้อสอบนะแต่นางสามารถ ไปสอบพูดได้แต่หม่าม้าไม่ได้โกงข้อสอบนะแล้วคะแนนหม่าม้าข้อสอบหม่าม้าก็ดีถูกปะแต่หม่าม้าไม่สามารถไปสอบข้อเขียนได้ครูบอกว่า คือคะแนนเขียนของคุณน่ะมันมีข้อผิดพลาดเยอะหม่าม้าก็เลยอ้าว ข้อผิดพลาดเลยเยอะแล้วทำไมคนที่นั่งสอบข้างๆฉันน่ะเขาโกงข้อสอบ เขาทำผิดหมดเลยแต่ทำไมเขาถึงไปสอบพูดได้ เขาบอกว่าโอ้คะแนนเขาดีกว่าฮัลโหลมันไม่ make sense ปะคือแบบพูดแบบนี้ก็แบบคือจะบอกว่า เกลียดกูก็ว่างั้นก็บอกมาเหอะตรงๆคือไม่ชอบขี้หน้าว่างั้นก็บอกมาเหอะแล้วทำไมถึงสอบได้หม่าม้าก็โวยวายโวยวายเป็นเรื่องใหญ่เลย คือเรื่องใหญ่ช่วงนั้นอะช่วงที่หม่าม้ามาอยู่ใหม่ๆคือเป็นเรื่องใหญ่ topic ช่วงนั้นเลยจนทำให้ทางอำเภอที่เขาเปิดสอนอะเขา renovate การเรียนการสอนใหม่เลยนะคะจนถึงมาปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้ามาใหม่ๆเขาก็จะรู้ว่าถ้าเข้าไปเรียนเข้ามาสอบเนี่ยใครอยากพูดอยากเขียนเขาก็ให้เฉพาะเจาะจงไปเลยนะว่าอยากเรียนแค่พูดอยากเรียนแค่เขียนอยากเรียนแค่อ่านอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีเฉพาะเจาะจงมาก็เลยแบบ ฮัลโหลมันไม่ยุติธรรมปะคือปกติเนี่ยในห้องเรียนเวลาเราเรียนเวลาหม่าม้าเรียนกับเพื่อนคนอื่นที่เป็นคนเอเชียด้วยกันน่ะ เวลาครูถามอ่ะคนนี้ เขาจะไล่ตอบมาทีละคนเลยถามมาทีละคนเลยนะคะอ้าวคนนี้อ้าวคนที่หนึ่งนั่งแถวหน้าตอบอะไรไล่ไล่ไล่มาทีละคนจนมาถึงตัวหม่าม้าเองแล้วก็เพื่อนหม่าม้าที่นั่งเป็นคนเอเชียที่นั่งอยู่ติดกันประมาณ 3-4 คนนางจะข้ามผ่านไปถามคนที่ ไม่ใช่คนหัวดำอะค่ะ อ่ะหม่าม้าบางคนบางครั้งครูเขาถามว่าเอ้ยอันเนี้ยตอบว่าอะไรคำถามมีใครตอบได้ไหมไม่มีใครตอบได้หม่าม้ากับเพื่อนๆเขาก็ยกมือตอบกันแต่นางคือแบบทำเหมือนไม่เห็นน่ะโอเคไม่มีใครตอบได้ ผ่านค่ะเราไปบทเรียนต่อไปฮัลโหลคือชัดมากไหมชัดมากคือไม่ชอบชอบคือแบบชอบไม่ชอบยังไงคือคุณเป็นครูอ่ะคุณมีหน้าที่สอนปะวะคือแบบไม่ชอบไม่ชอบยังไงคือแบบเรามาเรียนน่ะคือเราไม่รู้ป่ะไม่ใช่ภาษาของเราอ่ะ คือเรามาอยู่ที่นี่มันก็ต้องมีเหตุผลของแต่ละคนมันมีเหตุผลปะที่จะมาอยู่เนี่ยบางคนเขามาอยู่เพราะว่าเขาแต่งงานมีสามีเขาอยากมาอยู่กับคนที่เขารักอะไรแบบนี้ถูกปะบางคนเขาก็มาในรูปแบบมาหางานทำมานะเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถูกปะ คือแบบคุณแยกแยะหน่อยนึงเขามาทำงานถึงเขามาอยู่ที่นี่แต่เขาก็มาทำงานเสียภาษีให้กับประเทศของคุณเขาไม่ได้ใช้ภาษีของคุณฟรีๆบอกเลยนะคะคือแบบหม่าม่าก็แบบเกิดอาการงงนิดนึงไม่จบหม่าม่าก็แบบโอ้โหดราม่าแบบใหญ่มากคือแบบโวยวายไปถามข้อครูคนอื่นว่าทำไมถึงคนนี้ถึงสอบพูดได้ทำไมโกงข้อสอบเราทำไมถึงสอบเขียนได้ทำไมถึงสอบพูดได้แล้วทำไมฉันสอบไม่ได้ในเมื่อคะแนนฉันก็ ได้เยอะกว่าของคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยคะแนนสอบเขียนฉันก็ได้นะทั้งที่ฉันไอคนที่สอบเขียนเนี่ยคะแนนได้0นะเพราะว่านางโกงถูกปะมาม่าคือแบบคะแนนเต็ม10มาม่าอาจจะได้สัก5อ่ะครึ่งนึงแต่นางบอกไม่พอสำหรับพูดอ้าวแล้วทำไมอีคนเนี้ยอีนั่งข้างคนที่มันโกงข้อสอบนั้นได้0คะแนนทำไมมันถึงสอบพูดได้ นางให้คำตอบไม่ได้ผลสรุปนางโทรมาให้มาม่า ไปสอบพูดอีกครั้งหนึ่ง นางยอมแพ้เพราะว่านางมาม่าต้องไฟให้ตัวเองถูกป่ะคือมันในเมื่อมันไม่ถูกต้องมาม่าก็ต้องพยายามที่จะหาแสวงหาความยุติธรรมให้กับตัวเองพอมาม่า เขาก็ส่งข้อความส่งจดหมายมาโทรศัพท์มาหามาม่าอ่ะโอเคตอนนี้เราได้รับการร้องเรียนละอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถกลับไปสอบพูดได้ กับใครมาม่าก็เลยถามกับครูคนเดิมนั่นแหละฮัลโหลกลับไปปุ๊บถ้าเป็นครูคนเดิมในเมื่อนางไม่ชอบขี้หน้าอยู่แล้วคือมาม่าโวยวายอยู่แล้ว เป็นไปได้ไหมอ่ะที่นางจะกดคะแนนถูกป่ะในเมื่อนางไม่ชอบอยู่แล้วนางเหยียดผิวอยู่แล้วถูกป่ะมาม่าก็เลยขอเปลี่ยนครูได้ไหม เขาบอกอ่ะได้เดี๋ยวมาสอบกับครูคนนี้ มาม่าก็โอเคมาม่าก็โอเคมาม่าก็ไปคือเรื่องมันก็จบแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เป็นมีการ คือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยค่ะคือประเด็นอาจจะเป็นเพราะมาม่าก็ได้เพราะว่าหมาม่าโวยวายค่อนข้างช่วงนั้นอะมาม่าแบบไม่ยอมอะมาอยู่ใหม่ๆแบบแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆนี่ซอฟต์แล้วเพราะว่ามีลูกไม่อยากให้ลูกเอาเป็นเยี่ยงอย่างไม่จบพอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูหมูเดี๋ยวกลับมาเล่าต่อนะคะมีเรื่องมากกว่านี้อีกแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวไปดูหมูก่อนเดี๋ยวหมูไหม้